เอาละก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับเกม Dark Day Zombie Survival อยู่กับผม BuG Ja๋คนเดิม เพิ่มเติมวันนี้ผมก็ เข้าไปดูใน หลังบ้านอุ้ยเซิร์ฟ <laughs> เน็ตมันไม่ค่อยดีตอนนี้ไม่รู้ว่าเน็ตเป็นไรมันตัดการเชื่อมต่อของเซิร์ฟตลอดเลย ผมก็ได้เข้าไปดูหลังบ้านใน YouTube ของผมเองว่าเอ้ยเกมนี้เกมตอนนี้คนสนใจอะไรกันมากที่สุดบ้าง ก็ในส่วนของ ดูก็จะมีในส่วนของไอแลนด์นี่คือคนดูเยอะที่สุดเลยนะ แล้วก็ส่วนของเกมนี้ก็ยังมีอยู่ประมาณ 11% จากฐานคนดูของผม ที่ก็ดูกันอยู่ก็แสดงว่าคนนี้ เกม Dark Day ก็ยังมีคนดูบ้างอะไรบ้างใช่ไหมโอเค ผมก็เลยต้องกลับมาเล่นต่ออะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มไม้รัวๆเลยนะ ผมก็เอาไปฟาร์มไม้มาเต็มเลยเห็นไหม เดี๋ยวผมขอสร้างบ้านเลยละกัน ที่ผมสร้าง เป็นรอบนอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยกันซอมบี้นะซอมบี้อ่ะไม่รู้ว่า patch เนี้ยไอ้ที่เขาอัปเดตมารอบเนี้ยซอมบี้มันยังจะบุกอยู่หรือเปล่า แต่เวลา <laughs> ซอมบี้แต่เวลาคืออะไรวะ <coughs> ขออภัยด้วยช็อต แต่เวลาซอมบี้อ่ะมันมาบุกใช่ไหมมันจะชอบตีประตูนะ อันดับแรกที่บุกอ่ะมันจะตีประตูก่อนเลย มันจะไม่ตีกำแพงนะก็ไม่รู้ทำไมเนาะ ผมก็เลยสร้างประตูแล้วกันเนาะ มันจะตีประตูแล้วกล่อง ตอนนี้ผมกำลังจะล้อมส่วนของ ล้อมไม่ได้ว่าเป็นอันนี้หรอกไม่ได้ว่าเป็นบ้านหรอกนะแต่ว่าเป็นกำแพงเนาะ ล้อมกำแพงไป แต่ไม่รู้ว่าแพทใหม่ที่มันอัพมาเนี่ยมันจะซอมบี้จะบุกหรือเปล่านะ แต่แพทเก่าบุกซอมบี้บุกบ้านแล้วก็ชอบพังบ้านแต่อัพกำแพงอ่ะเป็นอันดีที่สุด เดี๋ยวผมใส่กำแพงไป โอเคใส่กำแพงให้อ้อมบ้านฟาร์มมาหลายรอบแล้วแหละ <laughs> กว่าจะได้ จังหวะที่ไปฟาร์มผมก็ได้ไปเจออะไรแบบเฮ้ย กล่องซ่อนพิเศษครับกล่องแบบกล่องลับอ่ะคุณ ต้องดูโฆษณาเท่านั้นน่ะถึงจะหาเจอเอาไม้หมดพอดีเลยโอ้จะครบอ้อมอีกแล้ว คือผมจะไม่ปิดประตูอ้อมอันนี้นะถ้าปิดประตูอ้อมเลยอ่ะคือมันจะมีหลังคาแล้วข้างในเนี้ยมันจะมืดนะ ผมจะใส่แค่เป็นกำแพงอ้อมแล้วข้างในก็จะโล่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไว้วางกล่อง ผมก็ได้ไปฟาร์มนอกลงนอกรอบอะไรมาค่อนข้างเยอะอยู่เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน เคลียร์ของออกจากตัวก่อน ในเช่นเอ้ยไม้ ของมันเยอะ แป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวตัดเลยแล้วกันก็ได้เนาะเดี๋ยวตัดในการเคลียร์ของเก็บของเสร็จเราค่อยไปเจอกันอีกทีตอน ออกฟาร์มแล้วกันเนาะ อ่ะโอเค อะไร บึงโรคระบาด <laughs> เดี๋ยวมาใหม่อีกแล้วครับ <laughs> มันคืออะไรตอนแรกมันมีในส่วนของไอหลุมหลบภัยตรงเนี้ย <coughs> ไม่ได้หลุมดิขออภัยด้วยนะ ไอหลุมอะไรตรงเนี้ยมันมีอยู่แล้วก็ตรงสะพานเนี้ยมันก็ยังเกิดอยู่นะที่ผมเล่นแต่อันเนี้ยคือมาใหม่ บึงโรคระบาด อยากไปสำรวจอะ <coughs> ขออภัยด้วยจริงๆ <coughs> เจ็บคอเฉยเลย เดี๋ยว เอาไงดี มาใหม่ก็อยากไปดูนะ <laughs> ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเป้าหมายคือเราจะไปฟาร์มกล่องลับ ของที่เตรียมมายังไม่ได้เตรียมอะไรพร้อมเดี๋ยวไปฟาร์มไม้ก่อน กล่องลับอันนี้มันยังเหลืออีกชั่วโมงกว่าเดี๋ยวไว้ต่อ EP หน้าแล้วกัน EP นี้คือมาฟาร์มกล่องลับ กล่องที่หายังไงก็ไม่เจอในแผนที่มันไม่มีนะ ในเนี้ยมันไม่มีให้เปิดนะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มไม้2ต้นก่อนนะเพื่อจะสร้างกระบอง เดี๋ยวก็บอกเทคนิคผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะผู้เล่นใหม่เพื่อคนที่เพิ่งมาดูหรือเพิ่งติดตามส่วนของเกม Dark Day แล้วกันเนาะว่าเทคนิคในการฟาร์มยังไงเราจะไม่ให้โดนซอมบี้ตีตาย ไม่ได้ฟาร์มยังไงคือฟาร์มไว ไม่ <laughs> ได้ฟาร์มไงให้ซอมบี้ตีตายคือฟาร์มไงฟาร์มไวยังไงอะ ถือกระบอง2ท่อนกระบอง2ช่องนะ2ท่อนใส่กระบองตรงนี้ไปช่องนึงแล้วก็ครับ กระบองมาอีกช่องนึงเป็นไรวะเนี่ยช็อตใหญ่เลย โอเคใส่กระบองของช่องนี้แล้วก็ ไปเคลียร์อีเดี๋ยว ทำไมมันเป็นขวาน จะเปลี่ยนกระบองก่อน เป็นขวานเฉยเลย อ่ะ กระบองเดี๋ยวเก็บ อันดับแรกอ่ะถ้าเข้ามาในป่าเขียว ในส่วนของป่าเนี้ยจะเป็นป่าที่ฟาร์มไม้นะให้เรามามุมนี้ก่อนไปฆ่าซอมบี้ไอตัวนู้นก่อนตัวซอมบี้ ซอมบี้อะไรนะ ซอมบี้ดักการโจมตี ผู้ซุ่มดักการโจมตีจะอยู่ตรงนู้นนะเหมือนซอมบี้กลายพันธุ์นะ ที่มันจะมุดดินอยู่เนี่ยตัวเนี้ยเราต้องจัดการตัวนี้ก่อนถ้าเราลากซอมบี้เลยเราจะโดนยิงตายนะ เนี่ยผู้ดักซุ่มโจมตีเนี่ย ตัวเนี้ย ต้องตีให้มันตายก่อนนะ โอเค แล้วทีเนี้ยอ้าวกดทีเนี้ยเราตีตายเสร็จเราลากเลยครับลากเลยลากซอมบี้เลย เทคนิคในการฆ่าไว้นะแต่ว่านี่คือต้องเป็นเทคนิคขั้นสูงนิดนึงนะ <laughs> ถ้าใครไปใช้ต้องฝึกหน่อยนะฝึกสักระยะหนึ่งนะ อาจจะมาเล่นครั้งแรกแล้วลากเลยอาจจะตายได้นะ ต้องฝึกมีกล่องอะไรมาใหม่ด้วยเห็นไหม ต้องฝึกนิดนึงแต่เอาไปลองดูได้ไปลองฝึกใช้ดูได้เทคนิคนี้นะแบบลากซอมบี้มาฝูงใหญ่ๆแล้วก็ตีทีเดียวเพราะในการหวดหนึ่งครั้งอ่ะมันมีวงใน มันไม่ได้แบบจำกัดตัวหนึ่งโดนทีนึงนะแต่มันจำกัดในการหวดทีนึงว่าซอมบี้อ่ะมันอยู่ใกล้อะไรบ้างแบบเราอยู่แบบซอมบี้อยู่ใกล้ใกล้กัน2ตัวเราหวดทีนึงก็โดน2ตัวอะไรประมาณเนี้ย เข้าใจง่ายไหมผมอธิบายยากเองอ่ะ ผมจะลากซอมบี้เป็นวงกลมก่อนจึงนั้นแล้วก็ มันจะตีของมันเองนะถ้ามันอยู่ในระยะกระบองมันจะฟาดของมันเองให้เราสลับกระบองไปเรื่อยๆแล้ววิ่งวนซอมบี้ให้เป็นวงกลมเรื่อยๆเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่าเข้าใกล้ซอมบี้มากเกินไปให้อยู่ห่างระยะหนึ่งให้แบบมันหวดถึงแล้วก็ค่อยสลับกระบอง หวดไป อย่างเงี้ย หรือถ้าใครไม่ถนัดนะแนะนำให้หาต้นไม้สักต้น ต้นนี้แล้วกันต้นเล็กๆวิ่งวนต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวให้ซอมบี้มาก่อน สับกระบอง โอเคมุมนี้ ผมจะชอบวนทางขวานะมันถนัดดี เพราะว่าหัวทีสลับกระบองทีก็ฟาดเงี้ยมันจะง่ายดี ใครถนัดซ้ายถนัดขวาก็วนตีดูได้นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะตีแบบโดนทีหลายตัวนะแล้วแบบมันก็จะกวาดมันจะฟาร์มไวโห level up เลยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยนี่เข้าไปดิ เข้าไปดินี่นี่สลับกระบองหวด ถ้าเราไม่สลับกระบองอย่างเงี้ยคือมันจะตีช้านะ เพราะว่ากระบองมันกว่ามันจะฟาดได้ครั้งหนึ่งอ่ะมันนานมันจะฟาดเองนะเราไม่ต้องกดฟาดก็ได้ แต่ว่าการสลับกระบองเนี่ยเดี๋ยวลอง test ให้ดูซอมบี้เหลือน้อยละเห็นไหมฮะรอมันฟาดเห็นไหมแต่ละอันเห็นไหมก็จะนานถ้าเราสลับกระบองปุ๊บฟาดเลย2ทีเนี่ย เห็นไหมมันจะไวกว่านะ เอาไปใช้ได้นี่ก็มาแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งติดตามดูแล้วกันเนาะ ติดตามเล่นเอาไปใช้ได้เทคนิคเนี้ย ผมก็ฟาร์มใช้เทคนิคนี้ตลอด ถ้าเราจัดการในส่วนของซอมบี้หมดแล้วบอกเลย map นี้ทั้ง map อะ <laughs> เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแผนที่แบบเหมือนเป็น map หนึ่งอะคือ map นี้ทั้ง map นี้เป็นของเราหมดเลยอะ เราจะฟาร์มปล่อย bot ฟาร์มได้สบายเพราะเกมนี้ มีที่ปล่อย bot ให้เราฟาร์มด้วยนะ แต่ว่าเราต้องมีขวานมีอะไรให้พร้อมในร่างกายด้วย ในตัวเราด้วยถ้าเราขวานเราไม่พอมันก็ขวานแล้วพังอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ฟาร์มมันก็จะหยุดฟาร์มให้สำหรับฟาร์มหมูฟาร์มไม้นะ โอเคเคลียร์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเปิดกล่องแล้วกัน พวกหุ่นยนต์หรือรถอะไรที่มันล็อกเนี่ยเอาแสลงมางัดได้นะเนี่ยแสลงที่มันแถมเนี่ยไปงัดได้แต่ ผมมารอบนี้ผมไม่ได้จะมางัดแต่ผมจะมาฟาร์มไม้เนาะ แล้วก็มาเปิดอันนี้ใหม่เดี๋ยวเก็บของ เก็บของไว้ คือของที่แบบว่ามันไม่เกี่ยวต้นไม้หรืออะไรเงี้ยเก็บใส่กล่องไว้ก่อนแล้วว่าเราก็ฟาร์มปล่อย bot ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มเสร็จแล้วเราค่อยเอาดึงของที่เราจะเอากลับบ้านใส่ตัวนะ อีกแล้วไม่มีแล้ว อันนี้ไปเก็บไปก่อน เดี๋ยวผมต้อง ปล่อย bot นี่เห็นไหม auto เห็นมุม มุมล่างซ้ายไหมตรงเนี้ยที่เป็นเขียนว่า auto เนี่ยกดเข้าไปเลยทีเดียวเดี๋ยวมันก็จะปล่อยบอทฟาร์มให้แต่คุณ ต้องมีขวานผมมีขวานแค่อันเดียวนะเดี๋ยวผมจะใส่เพิ่มสัก2อัน ต้อง ขวานน่าจะ2อันอะ3อันอะในตัวนะกำลังพอดี มี3อันอะ ทีนี้ถ้าปล่อยบอทปุ๊บเราจะทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้แหละ ปล่อยบอทนี้ก็ให้มันฟาร์มไปเลยฟาร์มยาวๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยสบายมาก <laughs> นี่วิธีการเล่นแล้วก็ค่อยหันดูแล้วค่อยเช็คดูในตัวว่าของอะไรมันเต็มเรากินเบอร์รี่ไปแล้วกันเพราะเบอร์รี่มันเก็บได้เรื่อยๆโอเคเบอร์รี่ให้เต็มเลือดให้เต็มเดี๋ยวมันก็เก็บเดี๋ยวมันก็เต็มอยู่ดีเบอร์รี่ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวมันมี ของมาใหม่อ่ะ มันแจ้งเตือนขึ้น1มันคืออะไรอ่ะ บอส อ๋ออันนี้ความช่วยเหลือของอันนี้เหรอ ผมได้ไปซื้อกระเป๋าขนาดกลางมานะ99 55 บาท ขนาดกลางมันจะมีทั้งหมดเพิ่มชั้นแรกมันจะขนาดเล็กมันจะมีแค่5ช่องแต่ขนาดกลางมันจะเพิ่มมาอีก เป็น10ช่องขนาดใหญ่อ่ะ15ช่องนะขนาดใหญ่ ไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์ มันก็มีภารกิจให้เก็บ เดี๋ยวผม กอไปแล้วกันนะกอไปยาวๆดีกว่าเพราะว่าปล่อยบอทมันก็คงฟาร์มอีกนาน ไม่ใช่ดิกล่อง มันมีกล่องลับเดี๋ยวมันมีกล่องอะไรแปลกๆใช่ไหมกล่องไม้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่กล่องลับนะ ไม่ใช่ของที่มันซ่อนอยู่ในแมปนะ อันนี้ไม่ใช่มันไม่มีนะบางครั้งมันก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้มันจะมีเศษ กองขยะอะไรอีกไม่รู้หลายอย่างเนี่ยเศษกองขยะเงี้ย บางครั้งคนก็ได้ของบางครั้งคนก็ไม่ได้ของนะ ลองสังเกตดีๆตามแมปมันจะมีเห็นไหมอันนี้ก็ได้ข้าวโพดบางครั้งก็ไม่ได้อะไรเลย เราต้องเคลียร์ในส่วนของอันนี้ด้วย ของแกะด้วย ถ้าเราอยากจะได้กล่องรับนะหรือไม่ต้องเคลียร์ก็ได้แต่ผมจะเคลียร์แล้วกัน ไหนมันจะมี3ตัวที่จำได้นี่3ตัว จะมี3ตัว ปาบมันจะทำให้เปลี่ยนกระบองมันจะใช้ระยะเวลาตีประมาณ2วิแล้วกว่าจะหวดอีกรอบหนึ่งถ้าคุณเปลี่ยนกระบองเป็นวิต่อวิเลย มันจะมีอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ เอ้า เอ๊ะแล้วถ้าผมฆ่าหมด ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวปล่อยบอทเลยปล่อยบอทยาวๆฟาร์มเราต้องปล่อยบอทฟาร์มไปก่อน หรือไม่ก็ได้มั้ง หรือไม่ก็ได้เดี๋ยวผมลอง test ก่อนนะ การ test ผมคือต้องออกจาก map กระเป๋าใหญ่มาขายอีกแล้ว ออกจาก map แล้วกดเข้าไปใหม่ กดเข้าไปปุ๊บคุณก็จะเจอกล่องลับ โดยที่คุณหาไงก็หาไม่เจอเพราะผมลองวิ่งหาดูแล้วก่อนที่จะมาอัดเนี่ย อย่าค้างดิ ใจคอไม่ดีเลย <laughs> อย่าค้างดิไม่เอาไม่เอาไม่ค้าง โอเคโหลดอยู่นึกว่าจะค้าง นี่กล่องลับ ที่ซ่อนคือมันเป็นเกมนี้เป็นกล่อง <laughs> เป็นเกมรัสเซียนะภาษารัสเซียมันยังไม่ได้แปล คือคุณจะกดปฏิเสธคือคุณก็ไม่ได้กล่องลับมันจะกากบาทไว้อยู่ที่แมปหาก็หาไม่เจอ คือคุณต้องกดดูวิดีโอเท่านั้นถึงจะหาถึงจะเจอนะเดี๋ยวผมกดวิดีโอให้เดี๋ยวตัดช่วงโฆษณาออกแล้วกันนะวิดีโอ ถ้าเราดูโฆษณาเสร็จแล้วใช่ปะมันก็จะมีขึ้นเป็นลูกศรสีเขียวๆแบบนี้มันจะชี้ไปที่จุด จุดที่ซ่อนของ ขุมทรัพย์ <laughs> คือมันต้องขุดนะมันจะเป็นรูปกากบาทเลยใน map ก็จะขึ้นกากบาทนะ map เล็กๆแล้วในแผนที่ก็จะเป็นกากบาทสีแดงนี้เลยเห็นไหมนี่คือที่ซ่อนลับของมันบางครั้งอ่ะถ้าเราขุดมาบางครั้งก็ได้ของดีนะ บางครั้งก็ไม่ได้ของดีแล้วแต่ดวงจริงๆ <laughs> คืออยากจะบอกว่า ผมลองทดสอบหาดูแล้วแต่มันไม่เห็นนะหรือใครที่เห็นพี่ไม่ต้องออกเข้าใหม่ก็เห็นนี่อะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็ได้กันนะถ้าแบบคน เขาเล่น มาเล่นด้วยอะไรเงี้ยแบบมาเล่นเกมนี้ด้วยนะแต่ผมลองหาแล้วจริงๆนะไม่เห็นนะ ไม่เห็นจริงๆแล้วในส่วน เราก็ได้เอาของเดี๋ยวนี้เอาของไปเก็บแล้วก็ปล่อยบอทฟาร์มยาวๆเลยเพราะไงว่าเราเคลียร์ซอมบี้เสร็จหมดแล้วใช่ปะล่ะเซิร์ฟไอ ในส่วนของ map เนี้ยก็เป็น map ของเราแล้วเราจะทำอะไรก็ได้นะที่เหลือเนี่ย ถูกปะล่ะ <laughs> คือไม่ต้องกลัวซอมบี้แล้วปล่อยบอทฟาร์มยาวๆเลยอะ มันจะเล่นง่ายขึ้นนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเล่นฟาร์มแล้วเทคนิคเอาไปใช้ได้เนาะ ก็ จะรีไหมว่าผมว่าไม่ต้องรีนะเพราะว่ามันก็ถ้ารีมันก็มีแค่ฟาร์มเฉยๆนะเพราะผมก็ฟาร์มเข้ามา 2-3 รอบแล้วแหละฟาร์มใน map นี้นะฟาร์มออกฟาร์มเสร็จก็ไปสร้างบ้านมาฟาร์มใหม่ฟาร์มเสร็จก็ไปสร้างบ้านอยู่อย่างนั้น2-3 รอบแหละที่กลับเข้ามาฟาร์มใน map นี้ก็คงไม่ต้องดูนะว่าฟาร์มมันฟาร์มไงคือมันปล่อยบอทแล้วมันก็ฟาร์มได้เรื่อยๆนี่แค่พามาดูในส่วนของ กล่องที่มันซ่อนไว้ที่หาไงก็หาไม่เจอแต่ว่าต้องดูโฆษณาเท่านั้นออกจาก map เข้าไปแล้วเข้าใหม่ เพราะว่ามันเป็นความบังเอิญของผมว่าผมจะไปฆ่าแกะตัวหนึ่งนะแล้วแกะมันอยู่นอกเขตอ่ะเขตสีแดงอะนะผมก็ วิ่งเข้าไปแบบกะว่านอกเขตแค่นี้น่าจะถึงมั้งเอ้าแต่ที่ไหนได้ <laughs> ออกนอก map แล้วกลับเข้าใหม่เอ้ามันมีอะไรวะเนี่ยให้ดูโฆษณาผมเลยกดเข้าไปดูอ้าวมีกล่องซ่อนด้วยนี่หว่าโอ้โห เป็น อะไรแบบ ความลับเล็กๆน้อยๆซ่อนไว้ก็โอเคครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอสัก100ไลค์แล้วกันสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วดูจบนะครับก็เพื่อได้ทำต่อแล้วกันนะครับก็ไปแล้วครับบ๊ายบายโอ้เย่